สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ ม้าเร็วอีจันนะคะ เบอร์8ค่ะ ตุ๊กตากับพี่ชินค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ ทุ่ม 44 จะ 2 ทุ่มแล้ว เราก็ยังลุยต่อค่ะ เพื่อผู้ป่วยนะคะ ตอนนี้เรามาหลังจากที่เราไปโซนสมุทรปราการไปแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็มาที่ ซอยประดู่ 22 ค่ะ อยู่
นี่เคสที่เท่าไหร่
เขต บางคอแหลม เคส ที่ 11 แล้วค่ะ
เคสที่11แล้วนะ
เคสที่ 11 แล้วนะคะ สวัสดีลูกเพจทุกๆคนนะ ทีมอีจันนะคะ ตุ๊กตากับพี่ชินค่ะ ตอนนี้ก็ยังลุยกันต่อนะคะ มาส่งเคสที่ 11 แล้วนะคะ อยู่แถวซอยประดู่ 22 ยังไม่หยุดกันค่ะ เพราะว่าเรารู้ว่า ผู้ป่วยสีเขียวทุกคนต้องการ การรักษากับต้องการยาต้องการอาหารเนาะให้เร็วที่สุดนะคะ เราก็ลุยกันต่อนะคะ ตอนนี้ หาทางกันอยู่แต่ว่าเคสเนี้ย เขาบอกเลยว่ารถเข้าไม่ได้ จะต้องเดินไปแล้วก็เป็นซอยมืดมากนะคะ ก็เลยอยากจะไลฟ์ให้เพื่อนๆได้เห็นว่า บ้านของแต่ละคนเนี่ย ที่เราไปเนี่ยมันไม่ใช่ว่ารถไปจอดได้ แล้วก็คือเขาเป็นคนที่ลำบากจริงๆ ต้องการความช่วยเหลือจริงๆนะคะ ก็เลยแบบอยากให้ได้เห็นกัน เดี๋ยวถ้าเกิดภาพจะมืดๆยังไงเพื่อนๆก็ทนดูหน่อยนะ จะได้รู้ว่ามันเข้ายากเข้าลำบากขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวกลับให้ดูทางนะ นี่ ตอนนี้ หาทางกันอยู่ นี่เราอยู่ที่ไหนคะ ตรงไหนล่ะคะพี่ชิน
ซอยประดู่ก็คือซอยเจริญกรุง107
แต่เราจะต้องหาซอยประดู่
ใช่ใช่ใช่
22 ตอนนี้กำลังพยายามหาทางกันอยู่ ทักทาย คุณปาเปียว คุณพร คุณสมนึก คุณสุรางคณา นะคะ คุณสิริพร คุณสมจิตแจ่มใส คุณสุรชาติ คุณวินัยปันสกุล คุณนวนุชนะคะ ที่ให้กำลังใจพวกเรามานะคะ สู้ๆค่ะ พวกเราก็ไม่ต้องการอะไรมาก ทีมอีจันนะคะ ต้องการแค่กำลังใจค่ะ ตอนนี้ เดี๋ยวกำลังหาทางกันอยู่เนาะ มันมืดนิดนึงค่ะ มืดจริงๆ
มันคือซอยนี้แหละ
ไหนอะ
ถ้าตาม แมปก็น่าจะเป็น
ประดู่22
ซอยนี้
ฮะ เลยปะ
ใช่เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้
ถอยหลังได้ไหม เดี๋ยวนะคะให้ดู ทางว่ามัน ซอยนี้เหรอที่ป้ายใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วเราจะต้อง
เขาบอกว่าให้จอดในนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาบอกว่าจอดตรงแถวแถวเนี้ย
ตรงนี้ว่างมั้ย
แป๊บนึงนะ ไม่ได้มียาง ไอ้นี่อยู่อ่ะ
ยางเหรอ
พี่ตรงนี้พอจะจอดได้ไหมคะ อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต้องเดินเหรอ
พี่คะเดี๋ยวจากตรงนี้ไปมันจะมีซ้ายมือเป็นซอยเล็กๆไหม
ตัน
นี่แต่นี่คือซอยประดู่22ใช่ไหม เขาบอกว่า
เดี๋ยว
เนี่ยเขาบอกว่าจะเจอร้านค้าเนี่ยเข้ามาซอยประดู่22แล้วจะเจอซ้ายมือ เนี่ยเข้ามาในซอยประดู่22แล้วตาขีดมาที่เนี่ยคือว่าจะเห็นซ้ายมือ มีต้นมะขามตรงนี้มีต้นมะขามไหม ในซอยนี้มีต้นมะขามไหมพี่
มองไม่เห็นเลย มันมืดหมดเลย
อ๋อ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูลงไปถามร้านค้า
ไม่ เดี๋ยว โอเคผมว่า
นี่พี่ชินมีร้านค้าอยู่เดี๋ยวเราไปถามร้านค้าเหมือนเขาพูดถึงร้านค้าอยู่นะ
เดี๋ยวเราไปถามมัน
เดี๋ยวกำลังลงไปถามทางอยู่นะคะ สักครู่นะคะ
น่าจะเป็นซอยตะกี้อ่ะซอยเล็ก
ไม่แต่มันต้องเข้ามาในซอย22ก่อน กำลังถามทางอยู่นะคะเพื่อนๆ พี่ตุ๊กตาปรับกล้องเป็นแนวนอนหน่อย เดี๋ยวนะปรับไม่ได้อ่ะพี่ตุ๊กตาปรับไม่เป็นนะคะ ปรับยังไงอ่ะตัวเอง เมื่อกี้เคยพยายามจะนอนแล้วอ่ะมันก็ไม่กลับให้ใช่ไหมคะตอนนี้หมุนอุปกรณ์ไม่สามารถหมุนได้ขนาดถ่ายทอดสดอ่ะเขาบอกแบบนี้อ่ะ ก็เลยต้องเป็นแนวตั้งอะค่ะเพื่อนๆปรับไม่ได้อ่ะจริงๆเดี๋ยวนะ ฟืบ ไม่ใช่
ตอนนี้แหละ
ซอยนี้ไหม
ใช่
อันนี้เนาะ
ใช่ แต่ว่า
เดี๋ยวนะ
เรา
ปรับได้ยังเพื่อนๆหมุนไม่ได้ ไม่ได้เอาแนวตั้งไปแล้วกันนะตัวเอง ใช่ซอยนี้ไหมซอยนี้
ใช่ เราจะเอาท้ายเข้า
ขอบคุณนะคะพี่จ๋าขอบคุณนะคะ ที่นี่จะแบบมืดมากค่ะเดี๋ยวนะ อันนี้เขาจะเป็นบ้านเช่านะคะเพื่อนๆ
ได้พี่ ได้ครับพี่
ได้ขอบคุณนะคะพี่จ๋า
ครับ
จ้าใช่ใช่
เนี่ยรู้จักตะพด
อ๋อรู้จักตาพดเหรอ
ตัวเล็กๆหรือเปล่า
ใช่ใช่เขาชื่อตาพด
อ๋อตะพดตัวเล็กๆ
อ๋อ เดี๋ยวเรา
เอา
โอเคโอเค ปรับแล้ว ปรับไม่ได้ตุ๊กตาพยายามแล้วอ่ะ เพื่อนๆ เอาแนวตั้งไปก่อนนะ เพื่อนๆอยู่เป็นเพื่อนตุ๊กตาก่อนนะเพราะว่าอันเนี้ยเขาบอกว่ามันมืดมาก มันจะมืดมากเลยอ่ะเพื่อนๆ แล้วก็ต้องเดินเข้าไปอ่ะลึกมากๆเลยค่ะเมื่อกี้เนี้ยพี่เขาก็เตือนตุ๊กตามาแล้ว
ต้นมะขามแล้วไงนะ
ต้นมะขามแล้วก็คือเราต้องลงไปอ่ะแต่เราจะจอดอย่างนี้ได้เลยเหรอ
จอดได้เลย
ไม่มีรถใช่ป่ะ
เออ ต้นมะขามแล้วยังไง
ต้นมะขามคือเราต้องลงไปในซอยที่มีต้นมะขามอะค่ะ
เนี่ยต้นมะขามอยู่เนี่ย
อ่ะก็ต้องลงไป ใช่ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆแป๊บนึงนะ ขอ ใส่หมวกก่อนนะแล้วเดี๋ยวลงไปยกของนะเพื่อนๆ แต่งตัวนิดนึงนะคะแป๊บนึงนะ จะขลุกขลักนิดนึงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะคะ อ่ะ ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อน57นะคะพี่ชิน
ครับ
57เดี๋ยวนะเพื่อนๆ พี่ชินจะเปิดไฟกระพริบไปงี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค อึ๊บ เดี๋ยวลงไปช่วยพี่ชินก่อนนะคะ ว้าย ยังไม่ทันพอ ใช่เราต้องเดินเข้าซอยนี้ไปเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูนะเพื่อนๆดู ซอยนี้ ครบแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยว แถม
มาเดี๋ยวลูกตาช่วยถือแป๊บนึงพี่ชิน ขอปิดรถก่อน เราต้องปิดกับหูรถไหมอะ เผื่อมอไซค์จะเข้ามา โทษนะคะ
ล็อกรถ
เนี่ยนะคะ ก็จะดูว่า ไฟจะดับหมดไหม โอเค
ปิดไฟหน้า
ฮะ อ๋อ อึ๊บแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆ พอมันมืดเราก็จะขลุกขลักกันนิดนึง ขอจัดแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวนะคะ สักครู่นะคะเพื่อนๆ แป๊บนึงนะคะ เรามีปัญหากับรถนิดนึงเพื่อนๆ ทางจะลำบากนิดนึงค่ะแล้วก็ ตอนนี้ นะคะก็ หาของกันนิดนึงเพื่อนๆนี่คือทางที่เราจะเดินเข้าไปนะคะ ทางในนี้ค่ะเขาบอกว่าเดินเข้าไปลึกมากนะคะ นี่คือทางที่เราจะเดินเข้าไป สักครู่นะคะ เดี๋ยวเราหาไฟกันแป๊บหนึ่งค่ะเพื่อนๆ หาไฟในรถนะคะ แป๊บนึงนะคะเพื่อนๆ ใครที่ นี่นะคะอันนี้คือทาง จะมืดมากๆเลยค่ะ ก็กำลังจะหาไฟกันอยู่นะคะ แป๊บนึงนะคะ ก็ พี่เขาว่าแจ้งมาแล้วนะคะว่าทางอ่ะมันจะมืดมากก็เลย อยากให้เพื่อนๆได้เห็นการทำงานของทีมอีจันนะคะว่าที่ที่เข้าไปมันบางที่ก็ไฟเข้าไม่ถึงจริงๆนะคะ สักครู่นะคะพี่ชิน เดี๋ยวจะต้องเปิดไฟให้ พี่ชินนะคะเพราะว่า ตอนนี้ตุ๊กตากับพี่ชินบอกเลยว่ามันมืด มืดมากจริงๆค่ะสักครู่นะคะ ไม่ติดนะคะ แป๊บนึง
เห็นเขาทักยัง
โอเค เดี๋ยวนะคะ อึ๊บ ช่วยกันแบกของอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ฮะ พี่ชินถอยให้ตุ๊กตานำหน้าให้ไหม เขาบอกให้เดินไปตามโค้งเลยค่ะ
อืมอืม
เพื่อนๆอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะ
โห ลงหมา
หมา เนี่
หมาไล่แล้วน่ะ
ย ทำไงอ่ะ
ก็เดินไปสิ
เพื่อนๆอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน บ้านเช่า หุย โอ๊ย
ดูทางด้วย
ดูอยู่ ตอนนี้เดินกันอยู่นะคะเพื่อนๆ
เขาบอกว่าอะไร
เอา เดี๋ยวไปถามเขา
ที่บ้านตาพดอยู่ไหนครับ
พี่คะ บ้านตาพดอยู่ไหนคะ
แม่บ้านตะพดอยู่ไหน
ที่เป็นบ้านเช่าอะค่ะบ้านตาพด
น่าจะอีกซอย
คะ
น่าจะอีกซอยนึงนะ
ไม่เขาบอกซอยนี้ค่ะ
มันมีซอยเข้าแยกได้อีก
อ๋อ โอเคครับ
ซอยข้างหน้า
อ๋อ ก็จะเดินกันไปอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ มันมีซอยอีกเหรอพี่ชิน
ใช่
อ๋อ ซอยนี้
นี่แหละมืดของจริง
อุ้ย เพื่อนๆนี่เป็นซอยนะคะเพื่อนๆมืดของจริงเลยค่ะเพื่อนๆ เออ เดี๋ยวนะ หาบ้านตาพดก่อนนะเพื่อนๆให้กำลังใจหน่อยนะคะ
ไปเดินไป
น้องหมา
ไปเดินไป บ้านนี้มั้ง
บ้านไหนอะ ฮัลโหล ไม่อะลูก
นี่แหละบ้านเช่า
เดี๋ยวขอโทรหาก่อนนะ
โทรหา
บ้านตาพดปะคะ
บ้านตาพดเหรอ
ค่ะ
ครับบ้านตาพดอยู่ไหนครับ
ตาพดตาพดในนี้มีคนชื่อตาพดไหมคนดูแลน้ำอาหารโควิดมา ตาพด ตาพดไหม
ตาพดค่ะ
ใช่ครับใช่ ตาพดหลังไหน
ฮัลโหลค่ะ
ตอนนี้เข้ามาที่ว่ามี หมาแล้วมีบ้านเช่าเป็นขาวๆอะค่ะ
ใช่ค่ะเดินเข้ามาสุดซอยเลยค่ะ
เดินเข้าไปสุดซอย
สุดซอยเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ไปครับเดี๋ยวพาไปลูกไปไหม
ค่ะ
แล้วว่าเดินไปสุดซอย
มาครับมา
โอ้
เฮ้ยต้องผมเพิ่งหาย
หมาไม่กัดเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ไหนกัดเขาฉีดโควิดด้วยเลย ใช่แกเข้าโรงพยาบาลแต่ว่าผมมาฉีดยา
อ๋อ ไม่กัดนะลูกไม่กัดนะ ไม่กัดนะ
ตาพด โอ้โหมันไม่ค่อยจะตอบสนองตอนนี้
โอ๊ย
ห้องนี้เหรอครับ
น้องหมา
ตาพดห้องไหนตาพด ตาพดหลังไหน
พี่คะต้องสุดซอยขนาดไหนคะ
ค่ะ เดินเข้ามาเลยค่ะบ้านที่เปิดไฟหน้าบ้านไว้เนี่ยค่ะ
มันเปิดไฟหน้าบ้านทุกอันเลยอะค่ะพี่
<laughs> อ๋อเนี่ยค่ะมีผู้ชายเดินมาเนี่ยค่ะที่ใส่หมวก
อันไหนเอ่ย
ค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะมาเจอแล้ว
ไหนเจอแล้วอ๋อพี่ขอบคุณนะคะนี่เพื่อนเพื่อนพี่เขาพามาน่ารักมากเลย
ค่ะหนูต้องลงไปไหมคะ
ไม่ต้องอ๋อพี่อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ชั้นสองค่ะ
ญาติกัน
ข้างบนบ้าน
พี่หนูฟังด้วยหนูก็เป็นแต่ใกล้จะหายแล้ว
อ๋อค่ะ
ออกกำลังกายทุกวัน
โอ้ยดีดีมากเลยค่ะ
ซักผ้าทุกวันถูบ้านเองทุกวันเลย
ค่ะ น่ารักมาก
ต้องลงไปไหมคะ
ลงมารับได้ไหมคะ
เอา
หรือว่ามัน
ได้ค่ะ
แต่น้องหลานเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยออกกำลังกายเลย
<laughs>
นาง แต่ไม่กินนมเปรี้ยวแล้วท้องเสียโยเกิร์ตอ่ะ
มันมีพรีไบโอติกมันก็อาจจะทำให้แบบว่า
หิวตลอดตั้งแต่เป็นมาพอดีขึ้นไม่มันหิวกลางคืนอ่ะ
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะ
รู้เรียกแม่นางลงมาด้วย อ๋อพี่ได้เอาเครื่องนี้มาด้วยไหมออกซิเจนอยากวัด
อ๋อน่าจะอยู่ในนั้นมั้งคะ
อ๋อ วันนั้นไปเลือดสีหมอบอกว่ากลับบ้านไปเลยมันหายแล้ว
ถ้า อ่า ค่ะ
ไล่กลับด้วยนะ
ค่ะ
แต่หมอเขาอยากให้ไปตรวจซ้ำหนูจะเอาอันนี้เอกสารไปให้เจ้านายหนู
อ๋อ ค่ะ
เข้าบริษัทไม่ได้
จ้า
แต่เอ็กซเรย์เอาหมดทุกอย่างเลยคือบังคับหมอเลยอ่ะ
อือฮึ ได้ค่ะหนูขอ
พี่มีกี่อันถ้าเครื่องออกซิเจนเนี่ยเพราะยืออยากได้เพราะเราอยากตรวจมั่ง
ต้องถามว่าน้องเขาลงทะเบียนไปขอมา
อ๋ออันนี้
เพราะว่าต้องลงทะเบียน
เคยลงที่หนึ่งนะที่168อะไรอ่ะ หายไปเลย10 กว่าวันละ
อ่ะ
พอดีไปหาหมอรถสิหมอบอกว่าไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
ค่ะ
นี่ใช้ด้วยกั
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นได้ไหมคะเนี่ย
ขออนุญาตนะคะ
หน้าเอาหน่อย
โอเค
ฟังค่ะ ยังไออยู่เลย
สุขภาพเป็นไงบ้างคะ
ยังมีไออยู่ค่ะ
ยังมีอายุแต่ดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้น
ก็ดีขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดขาดเหลืออะไรก็แจ้งทางเพจอีจันนะคะ ค่ะทำเหมือนที่ทำมาเนาะแล้วก็แจ้งความจำนงไปว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ ขอให้สุขภาพดีขึ้นนะคะ
สู้ๆครับขอให้แข็งแรง
ค่ะ
แต่พี่อาการแบบว่าขึ้นบันไดเหนื่อยเป็นปกติแล้วเดี๋ยวก็หายเพราะเราไม่ค่อยได้ออก
ไวๆครับ
ค่ะ ใช่
ปกติก็เหนื่อยอยู่แล้ว
ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวถ้าอะไรถามน้องเขาได้ว่าน้องเขาลงทะเบียนยังไงนะคะจริงๆเข้าไปที่เพจอีจันแล้วมันจะมี
อ๋อ
QR code แล้วก็สแกน QR code แล้วก็แจ้งเข้าไปว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรนะคะ
ไปวันนั้นไปตรวจเจอที่นี่ตรวจตัวเองเจอพอไปโรงพยาบาลวันที่9หมอบอกว่ามันไม่มีอะไรแล้วมันจะหายแล้ว
ค่ะ
เขาไล่มาอยู่บ้านเลย
<laughs> ได
บอกเขาไม่ให้นอนแล้ว
้ ค่ะ ยังไงเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนั่งระวังแล้วนี่เครื่องออกซิเจนอยู่เมื่อวัดทำไม
อ่ะ
สวัสดีครับพี่
กลับไปแล้ว
ค่ะ
สู้ๆนะครับสู้ๆครับ
สู้ๆนะทุกคน เป็นกำลังใจให้นะ ขอโทษที่มาค่ำหน่อยนะคะพอดีไปส่งหลายเคส
เป็นกำลังใจให้นะพี่
จ้า ขอบคุณค่ะ <laughs>
หายใจออกไหมล่ะน่ะ
ก็ ออกอยู่ค่ะแต่ก็ นิดนึงค่ะอึดอัดนิดนึงค่ะพี่
โอเคโอเคสู้
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ครับสู้ๆครับ
ๆครับผม
ขอบคุณครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเดินกลับกันแล้วนะคะ ก็เข้ามาลำบากกันนิดนึงค่ะแต่ว่าก็สู้นะ ออกไปก็จะมืดนิดนึง พี่ชินเปิดไฟไหม
ฮะ
เปิดไฟที่โทรศัพท์ไหมอ่ะ
ไม่ไป
อันนี้มาฆ่าเชื้อเหรอ
ค่ะ
มาตรวจใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะเอาข้าวกับเอายามาส่งค่ะ
อ๋อมาส่งผู้ป่วยข้างใน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณยายนี่หรือเปล่า
คะ
คุณยายใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะบ้านตาพดค่ะ
เขาชื่ออะไร
ตาพดค่ะ
อ๋อเป็นแฟนเหรอ
น่าจะเป็นหลานค่ะ
อ๋อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผู้ชายใช่ไหมลุงพลเป็นเหรอ
ไม่ใช่ค่ะน้องผู้หญิงค่ะ
อ๋อนึกว่าลุงพลแกเป็น
ค่ะ เปล่าค่ะ
พี่พยายามใส่แมสกันหน่อยเนาะ
ครับครับใส่
อยู่ในชุม
พยายาม
ไว้ตลอดอะพี่ถ้า
ได้ค่ะ
เพราะว่า
ออกบ้านอะไรมันก็ต้องอย่างเงี้ย
เพราะอยู่แบบ ติดติดกันอ่ะมันจะติดกันง่าย
ระวังนิดนึงนะคะ
ถ้าอยู่บ้านอะไรในห้องอะไรผมก็ไม่ใส่นะถ้าออกข้างนอกมันก็ต้องอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
สู้ๆนะพี่นะ
สู้ๆนะคะพี่ ไปค่ะ เดี๋ยว เดินไปต่อนะคะ ทางมืดมากค่ะเพื่อนๆ ก็ ค่อนข้างจะมืดนิดนึงนะคะเพื่อนๆแต่อยากให้เห็นว่าการทำงานของ ทีมอีจันนะคะ เราก็ทำกันจริงๆค่ะเพื่อนๆ ทางลำบากแค่ไหน ให้เพื่อนๆดู นี่นะคะพื้นก็จะเป็นแบบขลุกขลักขลุกขลักแบบนี้นะคะเพื่อนๆมืดมากค่ะ มืดจริงค่ะเพื่อนๆส่อง ให้เห็นว่ามันมืดมากนะคะ ขอบคุณคุณตีเล็กนะบอกมาว่าสุดยอดครับขอบคุณมากๆขอบคุณสำหรับกำลังใจ จะบอกว่า เดี๋ยวตุ๊กตากับพี่ชินนะคะยังไม่จบแค่นี้นะคะยังมีไปส่งอีก1เคสนะคะ เคสสุดท้าย ของวันนี้เดี๋ยวจะไปส่งอีก1เคสนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้เราทั้งคู่ด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็ สุดยอดมากวันนี้ทางเป็นไงพี่ชิน
สู้ๆครับสู้ๆ
มืดไหม
ก็ใช้ได้อันนี้ใช้ได้มืด
มืดจริงเพื่อนๆ แต่เราก็ไม่ท้อนะ เราก็สู้กันทั้งคู่แหละยังเหลืออีกหนึ่งเคสค่ะที่เราจะไปส่ง
ก็ฝากถึง คนที่ชมอยู่นะครับก็คือว่า จากที่วันนี้เราเจอกันมา
อืม
ก็ส่วนใหญ่จะมีปัญหาว่าคือถามอาการเขาก็คือเขาก็คือ ดมไม่ได้กลิ่นใช่ไหมไม่มีรสชาติอะไรต่างๆก็หลายเคสอยู่
อ่า อืม ใช่
ก็อยากจะฝากว่าเพื่อนๆหรือใครที่แบบว่า ให้ระวังตัวกันเยอะๆโดย่เฉพาะแบบเวลาอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยก็คือเรื่องแมสสำคัญมาก
ใช ใช่ต้องใส่แมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะอันนี้สำคัญมากๆเลยเพราะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะเดี๋ยวเราจะไปส่งเคสสุดท้ายของวันนี้
อืม ครับ
นะอีกหนึ่งเคส ไปแล้วนะคะเพื่อนๆสู้ๆนะ